สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review นะครับ วันนี้จะมา รีวิวเปรียบเทียบระหว่าง ตะเกียงสองตัวนี้นะครับ เป็น สองแปดห้า เอ นะครับ เป็นซีรีส์ สองแปดห้า เอ แล้วก็ซีรีส์ สองเก้าห้า เอ นะครับ มันต่างกันที่อะไรบ้าง ก็ตามนี้เลยครับ ขนาด ตัว สองแปดห้า จะ เล็กกว่านะครับ เป็นตะเกียงไซส์กลาง ส่วน สองเก้าห้า ตัวนี้เป็นตะเกียงไซส์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาแกะ สองแปดห้า ก่อนนะครับ นะครับ ก็จะเป็นถังสีเทาเหมือนกัน Dual Fuel เหมือนกันครับ แล้วก็เดี๋ยวแกะ สองเก้าห้า ต่อนะครับ นะครับ เหมือนกันครับคล้ายๆ แค่เขียนข้างหน้า ไม่เหมือนกันครับ ถังสีเทาเหมือนกัน เป็นตะเกียงสองไส้เหมือนกัน อันนี้ขนาด กลาง อันนี้ขนาดใหญ่กว่า ข้างหน้าก็จะสกรีน Coleman Powerhouse Dual Fuel นะครับ ส่วน สองแปดห้า ก็จะสกรีน Coleman Dual Fuel เฉยๆ ไม่มี Powerhouse นะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็ไม่ต่างกันนะครับ เขียนเหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกันทุกอย่างครับ เปลี่ยนแตกต่างกันแค่ตัวนี้ สองเก้าห้า เอ ตัวนี้ สองแปดห้า เอ เท่านั้นเองครับ เป็นสองไส้เหมือนกัน ไซส์ก็ ต่างกันครับ ไซส์ก็ต่างกัน นี่ครับ ถามว่าถ้าซื้อตัวไหน ตัวนี้ราคาซื้อตัวไหนคุ้มกว่ากัน ตัวนี้ราคา ห้าพันสามร้อย นะครับ ตัวนี้แพงกว่านะครับ ห้าพันสามร้อย ทั้งชุดนะครับ ส่วนตัวนี้ราคา สี่พันแปดร้อย นะครับ ตัวนี้ทำไมแพงกว่า ทั้งที่ตัวมันเป็นตัวมันเล็กกว่านะครับ ก็ตัวเนี้ย มันจะแถมเคสตัวนี้มาให้เลยครับ ในแพ็กเกจในกล่องอะไรพวกนี้ แล้วก็นอกจากแถมเคสแล้วมันจะมีแถม กรวยเติมน้ำมันมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าพันสามร้อย ครบเลยครับ ไม่ต้องไปหาซื้อ ส่วนในตัวใหญ่ ตัวนี้นะครับ ไม่มีแถมเคสแบบนี้มาให้นะครับ ต้องซื้อเอง ครับ แต่ว่าไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันจะแถม กรวยเติมน้ำมันมาให้ สี่พันแปดร้อย ตัวนี้ ห้าพันสามร้อย แล้วแต่จะชอบนะครับ อันนี้เล็กกว่า แต่แพงกว่าครับ แต่ว่าก็แถมมาครบ เคสตัวนี้ ถ้ามีขายเฉพาะเคสอย่างเดียว ไซส์นี้นะครับ ไซส์กลางก็ ราคาป้ายก็จะประมาณ เก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ราคาป้าย ตอนนี้หาค่อนข้างยากครับ ราคาป้ายหาค่อนข้างยาก ครับ ก็ต่างกันประมาณแค่นี้เองครับ ครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ